ถ้าแม่หลอกเธอฟรีนะของฉันก็ซื้อให้
เธอมันสัมสอนเองนี่หว่า
เธอเอากับฉันง่ายๆก็คงเอากับคนอื่นไปทั่ว
ก็บอกแล้วไง ว่าฝีมือยังไม่ถึง ดีสุดก็ได้แค่แดนเซอร์นี่แหละ
พี่พูดกับโดอย่างนี้ได้ไงพี่พูดกับโดพี่หลอกเอาโดฟรีเหรอ
ถ้าแม่หลอกเธอฟรีนะของฉันก็ซื้อให้ เงินฉันก็ให้ไว้ใช้ แบบเนี้ยเรียกว่าฟรี
พี่พูดอย่างกับโดเป็นอีตัว
นี่มันที่ทำงานนะเราคุยไม่รู้เรื่องเลย
ทำไมพี่ทำงานแล้วมันทำไม
ถ้าใครมาได้ยินเข้าเนี่ย เรื่องมันจะยุ่งไปใหญ่ แล้วคนที่เสียโอกาสเป็นนักร้องเนี่ยมันคือเธอ
แรมท้อง
แรม แรมพูดอะไรอ่ะ เป็นไปได้ไง
แรมพูดเรื่องจริงนะลิศ
นี่เราสองคนนอนด้วยกันกี่หนเชียร์จะท้องได้ไงฮะ
แต่แรมไม่ได้นอนกับใครนะนอกจากลิศ
เชื่อได้จริงเหรอ แล้วไอ้พัดที่เป็นเดือดเป็นร้อนแทนแรมมันก่อนน่ะ อาจจะเป็นลูกมันก็ได้
พัดเขาเป็นเพื่อนของแรมเราไม่เคยมีอะไรกัน
<laughs> อีแบบนี้ก็พูดได้สิ ลับหลังเธอไปทำอะไรกับใครฉันจะไปรู้เหรอฮะ
นี่ นี่หมายความว่า ลิศจะไม่รับผิดชอบใช่ไหม
ใช่ ถ้าคิดว่าเป็นลูกฉันจริงนะ รอให้ไอเด็กเวรนั้นออกมาแล้วค่อยตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วค่อยจัดการกันอีกที
ลิศจะปล่อยให้คนมองแล้วว่าท้องไม่มีพ่องั้นเหรอ
ทำไงได้อะก็ฉันไม่มั่นใจนี่ เธอมันสัมสอนเองนี่หว่า
ลิศ
คุณวิทูลเราขอร้อง คุณวิทูล
หุบปาก เลิกเพ้อเจ้อได้แล้ว ฉันไม่ได้รักเธอ เธอเป็นใครฉันเป็นใคร ไปส่องกระจกดูตัวเองซะบ้างนะ ฉันเอากับเธอแก้เหงาเท่านั้นแหละ เธอเอากับฉันง่ายๆก็คงเอากับคนอื่นไปทั่ว บ้านๆจนๆอย่างเธอ คิดหรือว่าฉันได้จริงจังด้วย ผู้หญิงอย่างเธอเนี่ย มีค่าก็แค่ผ้าขี้ริ้วเท่านั้นแหละ
คุณวิทูลทำไมพูดอย่างนี้
สกปรกอย่างเธอ คิดหรือว่าฉันจะเอา เนี่ย เอามันไปทิ้ง อย่าให้กลับเข้ามาในงาน
คุณวิทูล